สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุม ก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกุม หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2563 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 และภาพขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่เนี่ยหลักๆคือ 5 ดวงนะไม่นับดาวจันทร์เลข2เนาะก็ได้แก่ เลข6ครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะเดินพักองศานะครับถอยหลังจากราศีมิถุนเนี่ยเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่8นะแล้วก็เลข9ครับนะเดินย้อนจากนะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยในวันที่ 8 ด้วยเช่นกัน แล้วก็เลข1ครับดาวอาทิตย์นะเดินย้ายจากราศีพฤษภเนี่ยเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 15 แล้วก็เลข3ดาวอังคารนะ ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยในวันที่ 16 และสุดท้ายก็คือเลข4ครับนะดาวพุธนะดาวพุธเนี่ยจะเดินพักองศาถอยหลังจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภนะในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ครับนะลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ชาวราศีกุมเนี่ยในเดือนนี้นะครับสภาพโดยรวมทั่วๆไปเนี่ยยังคงคล้ายๆทรงๆกับในช่วงที่ผ่านมานะในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการงานเนี่ยนะในเรื่องของการงานก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเนาะได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับได้เริ่มอะไรใหม่ๆอาจจะเริ่มด้วยได้รับหน้าที่การงานใหม่ได้รับตำแหน่งใหม่นะหรือว่าไปทำงานใหม่ที่ใหม่เลยก็ได้นะครับหรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการทำงานหรือวิธีการทำงานนะครับหรือเป็นการปรับปรุงพัฒนางานระบบงานให้ดียิ่งขึ้นก็ได้อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะสำหรับงานทั่วๆไปนะครับงานที่จะส่งผลดีนะครับส่งผลดีกับชาวราศีกุมในเดือนนี้ก็ได้แก่งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะต่างประเทศต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษานะครับงานนำเข้าส่งออกนะงานที่เป็นจ็อบเป็นโปรเจกต์เป็นโครงการนะงานฟรีแลนซ์ก็ได้นะครับรวมไปถึงงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพวกงานทางด้านวิชาการนะครับงานทางด้านวิชาการได้งานที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลนะแพทย์เภสัชได้หมดนะครับงานที่เกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซมนะการดูแลรักษานะครับงานที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาต่างๆงานที่ปรึกษาก็ได้นะอันนี้ก็คือก็งานกลุ่มพวกนี้นะครับก็จะก่อให้เกิด รายได้นะก่อให้เกิดรายได้ก่อให้เกิด ผลตอบแทนนะผลตอบแทนก่อให้เกิดกำไรนะครับที่ค่อนข้างจะได้มาอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้นะครับรวมไปถึงที่สำคัญนะงานอีกกลุ่มหนึ่งที่สร้างเม็ดเงินให้ถึงแม้จะรายดูน้อยๆนะครับแต่ก็สร้างได้อย่างมั่นคงนะครับก็คืองานที่เกี่ยวกับของเก่าครับการขายสินค้ามือสองการขายของเก่าหรือว่าการขายของทางด้านเกี่ยวกับพวกงานการเกษตรอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ตัว เม็ดเงินกำไรต่อหน่วยอาจจะไม่มากแต่ขายเยอะๆก็จะมากเนาะนะครับนะหรือว่าขายของมือสองอะไรกลุ่มนี้นะก็ดูแล้วกันนะครับอาจจะเป็นขายพวกเครื่องจักรเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับนะก็ลองดูนะครับ นะแต่อย่างไรก็ตามในเดือนนี้ก็ยังคงต้องแน่นอนครับนะก็มีเรื่องวุ่นวายเนาะมีเรื่องวุ่นวายมีเรื่องที่ต้องคิดนะครับเพราะนั้นชาวราศีกุมก็ต้อง อดทนนะครับอดทนกันต่อไปนะอดทนกันต่อไปนะครับอาจจะมีปัญหามีอะไรเข้ามาบ้างก็ต้องอดทนนะครับก็ต้องดูแลกันไปเนาะ นะครับ นะต้องพยายามที่จะอะไรครับเพิ่มทักษะให้ตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับนะต้องพยายามช่วงนี้ต้องพัฒนาตัวเองต้องเพิ่มทักษะให้กับตัวเองอยู่เรื่อยๆนะ ส่วนทางด้านการงานโทษทีการเงินนะครับส่วนทางด้านการเงินเนี่ยนะการเงินเนี่ยโดยภาพรวมแล้วนะครับก็ยังถือว่าไม่ค่อยดีเนาะ การเงินเนี่ยยังไม่ค่อยดีเพราะอะไรครับดาวพฤหัสบดีเนาะ นะครับเป็นเจ้าเรือนกดุมภะด้วยลาภะด้วยตอนนี้จรอยู่วินาศนะครับจรอยู่วินาศนะเป็นนิจนะครับนั่นหมายความว่าการเงินโดยภาพรวมอาจจะดูไม่ดีนะครับนิจก็คือต่ำต้อยด้อยค่าเนาะนะครับก็คืออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะรายได้อาจจะมีมาไม่มากแต่จะมีเข้ามาเรื่อยๆอาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่ทีเดียวครับอาจจะค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะหรือพวกค้าปลีกนะกลุ่มนี้ได้ประสบความสำเร็จดีนะครับนะแล้วก็เป็นงานที่เหมือนกับเป็นงานที่ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆนะเหมือนกับที่ผ่านๆมาครับไม่ได้มีอะไรหวือหวาเนาะนะครับเงินเข้ามาเรื่อยๆนะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายนะครับในช่วงนี้เนาะไม่แนะนำให้ลงทุนเยอะๆไม่แนะนำให้ลงทุนอะไรใหม่ๆเยอะๆอันนี้ไม่แนะนำนะครับควรใช้ชีวิตแบบสมถะช่วงนี้ต้องแบบว่า เราต้องค่อนข้างจะใช้จ่ายต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะการจะตัดสินใจใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ต้องดูดีๆต้องพิจารณาดีๆนะครับต้องผ่านกระบวนการคิดที่ถูกต้องนะครับ รอบคอบถี่ถ้วนเพียงพอเสียก่อนนะครับจึงจะตัดสินใจใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ได้นะครับดูดีๆนะฮะ ทางด้านสุขภาพของชาวราศีกุมนะในเดือนนี้นะครับก็ยังคงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ การเจ็บป่วยกระทันหันและก็อุบัติเหตุนะอันมีสาเหตุมาจากการทำงานก็ได้นะครับต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะจะทำอะไรก็ต้องมีสติรอบคอบไม่ประมาทเนาะนะครับ ส่วนโฉลกโชคลาภนะโฉลกโชคลาภของชาวราศีกุมในเดือนนี้วันที่ดีได้แก่วันที่6ถึง13 6ถึง13 แล้วก็18ถึง23 18ถึง23นะทิศที่ดีได้แก่ทิศใต้นะครับ บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุในบ้านนะในครอบครัวของเราคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็ได้หรือจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนสูงอายุนะครับที่ทำงานก็ได้นะนี่กลุ่มนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับ ความรักของชาวราศีกุมนะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับเดือนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับรักใคร่กันดีมีความสุขครับนะแล้วก็มักจะมีกิจกรรมอะไรทำร่วมกัน มากขึ้นนะครับหรือว่าช่วงนี้ชาวราศีกุมเองก็ให้ความสำคัญให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นนะฮะ ส่วนคนโสดนะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับเป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์อัธยาศัยดีพูดจาดีเอาใจเก่ง นะดูคล่องไปซะหมดเลยนะครับซึ่งไอ้พฤติกรรมอย่างนี้นั่นแหละ <laughs> มันก็เลยทำให้น่าห่วงนิดนึงเนาะเนื่องจากเป็นคนดูดีมีเสน่ห์เนาะเพราะนั้นเราก็ เอ๊ะเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะก็ลองดูนะครับนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือโดยภาพรวมแล้วคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะแลดูไม่ค่อยชัดเจนแน่นอนนักนะอาจจะเป็นด้วยพฤติกรรมนะครับอาจจะเป็นด้วยพฤติกรรมก็ลองดูครับแต่สามารถคบหาได้นะคบหากันได้คบหากันไปดูใจกันไปรักษาระยะเอาไว้ก็ดีครับนะอย่าเพิ่งผีผาม <laughs> อย่าเพิ่งผีผามอย่าเพิ่งปักใจพูดง่ายๆว่าอย่าเพิ่งไปปักใจอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากนักนะครับในช่วงนี้แต่คนที่เข้ามาก็อัธยาศัยดีเนี่ยนะครับนะก็คือเข้ามาแล้วเรารู้สึกถูกใจนั่นแหละเนาะนะครับ ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนมิถุนายน 2563 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ